สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมอยากบอกว่า ใครก็ตาม ที่ยังไม่ยอมปักหมุดหัวใจสีแดง สีเหลือง และสีฟ้า ผมจะทนไม่ไหว อารมณ์เสียสุดๆ ใจร้ายสุดๆ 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 และใจร้ายสุดๆ ใครที่ยังไม่ปักหมุดหัวใจสีแดงสีเหลืองสีฟ้า รีบ ปักหมุดโดยด่วน หัวใจสีแดงสีเหลืองสีฟ้านี่สำคัญต่อการปักหมุดอย่างมาก ปักหมุดหัวใจสีแดงสีเหลืองสีฟ้าให้ไว ปักหมุดหัวใจสีแดงสีเหลืองสีฟ้าให้ไว แล้ว ผม จะเป็น เรื่องดีๆ ของการปักหมุดหัวใจสีแดงสีเหลืองสีฟ้า ให้ไวที่สุดนะครับ วันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ